สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษติดตามให้กำลังใจช่างจิตอาสา ช่วยสร้างบ้านให้ผู้ประสบภัย ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ซึ่งเสียหายหนัก 32 หลัง สร้างเสร็จแล้ว 12 หลัง คงเหลือ 20 หลัง คาด 2 อาทิตย์สร้างเสร็จทั้งหมดค่ะ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2568 ค่ะ แม้จะเป็นวันหยุดราชการและฝนตกรินตั้งแต่เช้าก็ตาม นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ลงพื้นที่พร้อมด้วยจ่าเอกสมควรสิงห์คำนายอำเภอกันทรลักษ์ไปให้กำลังใจช่างจิตอาสาสร้างบ้าน และทีมช่างจิตอาสาอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ที่กำลังระดมกำลังทำงานแข่งกับเวลาที่ฝนกำลังจะตกลงมา ในการช่วยกันซ่อมบ้านให้ผู้ประสบภัย จากสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายถึง 12 ตำบล ทั้งหมด 714 หลัง โดยบ้านเรือนได้รับความเสียหายอย่างหนัก จนต้องทำการรื้อและสร้างขึ้นใหม่ทดแทนให้จำนวน 32 หลัง จากการติดตามให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทั้งในระดับอำเภอตลอดจนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อให้การเยียวยาและแก้ไขปัญหาของประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบเป็นไปอย่างรวดเร็ว และตรงตามความต้องการของประชาชน ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษย้ำว่า การทำงานและการเยียวยาต้องยึดความต้องการของชาวบ้านเป็นหลัก อีกทั้งการช่วยเหลือต้องเป็นไปตามระเบียบและกฎหมาย ขณะนี้บ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักถึง 32 หลัง ตอนนี้ทางทีมช่างจิตอาสาได้ช่วยกันสร้างบ้านให้ใหม่จนเสร็จไปแล้วถึง 12 หลัง คงเหลืออีก 20 หลัง คาดว่าไม่น่าเกิน 2 อาทิตย์ จะสามารถสร้างบ้านที่เหลือให้แล้วเสร็จได้ทั้งหมด โดยจะมีการระดมทีมช่างทั้งฝ่ายท้องที่ท้องถิ่น ช่างกรมอุทยานแห่งชาติ ทีมช่างทหาร ตลอดจนทีมช่างจิตอาสาอาชีวศึกษาเข้ามาช่วยกันอย่างเต็มที่ สำหรับบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายบางส่วน นายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ชี้แจงว่า เจ้าของบ้านส่วนใหญ่ต้องการรับเป็นเงินค่าเยียวยา แม้ว่าบางเจ้าอาจได้รับเงินไม่มาก หรือไม่ถึง 1,000 บาท ก็มีภาคเอกชนหลายรายแจ้งความประสงค์จะร่วมจ่ายสมทบให้ถึงยอด 1,000 บาททุกคน ซึ่งทางจังหวัดศรีสะเกษได้อนุมัติจ่ายเงินทดลองราชการในอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัด 100 ล้านบาท ล่าสุดได้อนุมัติเบิกจ่ายไปแล้วกว่า 64 ล้านบาท คงเหลือ 35 ล้านบาทเศษค่ะ